ติดคุกฟรีไปยาวเลยนะครับแล้วก็ออกมา ก็เสียเสียครอบครัวไปเลย ภรรยาก็มีสามีใหม่ ลูกก็ไม่รู้อยู่ไหน แกก็เลยเป็นคนที่สิ้นไร้ไม้ตอกเลย นะครับส่วน เรื่องของคดีน้องผลไม้ที่พยายามที่จะให้รับสารภาพว่าฆ่าเด็ก เราก็ไม่รู้ว่าตรงนี้จะไป ไปพูดเรื่องอะไรบ้างส่วนกรณีการติดคุกฟรีก็คงดำเนินคดีหรือว่าร้องทุกข์กล่าวโทษในเรื่องวินัย ของเจ้าหน้าที่ต่อไปนะครับ อย่างที่พี่เดี่ยวก็ พี่เดี่ยวเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับการกล่าวหาเหมือนกัน ว่าแอบอ้าง รับบริจาค นะครับ ในที่สุดลุงพี่เดี่ยวก็ไม่มีหลักฐานก็ต้องปล่อยมานะครับ นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นเนาะนะครับของเอ่อเริ่มแรกๆนะในการแสวงหาคนร้าย ที่การแสวงหาคนร้ายเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ คดีนี้ไม่มีใครเชื่อว่า ไม่มีใครเชื่อว่าน้องขึ้นไปตายเองตอนแรกไง เมื่อมัน เรียกว่าสังคมอื้ออึงขึ้นมาว่าเด็กไม่สามารถขึ้นไปตายเอง ก็มีตำรวจว่า ถ้ายังหาคนร้ายไม่ได้นะครับหรือว่าขึ้นไปตายเองเนี่ยบางที พ่อแม่ ก็จะเป็นขูดเอ่อเป็นคนถูกดำเนินคดีแหละก็คือประมาททำให้มีคนตาย ใครตายลูกตายสมมติเนี่ย ดังนั้นการเอาจริงเอาจังก็เกิดขึ้น การเอาจริงเอาจังก็เกิดขึ้นในการ หาคนร้ายให้ได้ มันก็มาจบที่ลุงพล พอจบที่ลุงพล อ่าคือพยายามให้ลุงพลเป็นคนร้ายพอ อ่ามีการฟ้องอ่ะมีการดำเนินคดี คือแจ้งจับปุ๊บ เขาก็หาว่า อ่าเตรียมแล้วล่ะ ว่ามีคนร้ายแล้วคือลุงพล คดีนี้ก็เข้าสู่ระบบการฆาตกรรม เป็นฆาตกรรมอำพราง ในการกล่าวหา นะครับว่าเป็นฆาตกรรมอำพรางก็ได้เงินได้ทอง ในค่าชดเชยในคดีฆาตกรรมไป หลายแสน นะครับไม่รู้กี่แสนแสนสองแสนหรือเปล่า นะครับ นะดังนั้น ก็เหลืออย่างเดียวตอนนั้นที่ถ้าลุงพล ถูกสั่งฟ้องก็จะตกเป็นจำเลย จำเลยเขาก็จะ เอาเรื่องมาฟ้องอ่ามา เขาเรียกว่ามาเรียกร้องค่าสินไหมอีก สิบล้านสามแสนอย่างที่ว่าครับคือทำเป็นระบบต่อเนื่องคืออยากได้เงิน ทั้งที่เรื่องนี้ไม่มีประจักษ์พยานแต่พยายามจะอยากได้เงินก็คือคุณจะปั้นไปยังไงฮะ คุณจะปั้นให้เป็นลุงพลได้ยังไงแล้วคุณ วาด อ่าเขาเรียกวาดฝันไว้ว่า จะดันลุงพลให้ผิดจนสุดซอย ผลตอบแทนแรงจูงใจก็คือสิบล้านสามแสน มันเจ็บปวดนะครับ ถ้าจะทำคนอื่นคนใดโดยมีแรงจูงใจคือเงิน ดังนั้นต้องให้ลุงพลมีความผิดนะในคดีนี้เท่านั้น นะครับนี่คือความอยุติธรรม และก็ความไม่มี คุณธรรมจริงๆในเรื่องนี้ นะฮะ อยากได้สิบล้าน อยากได้สิบล้านโดยไม่สนใจว่าคดีนี้ไม่มีประจักษ์พยาน อยากได้สิบล้านโดยไม่สนใจว่า คดีนี้ มันผิดปกติหลายเรื่อง คุณจะดันให้ลุงพลมีความผิดไม่ได้เพราะคุณไม่ใช่ศาล อัยการก็ตัดสินไม่ได้เพราะไม่ใช่ศาล ตำรวจก็ช่วยคุณไม่ได้เพราะตำรวจไม่ใช่ศาล แต่อัยการก็ ทำเรื่องพร้อมนะครับ ที่จะฟ้องแพ่งลุงพล สิบล้านสามแสนเตรียมพร้อมไปหมดเลย โอ้โหนะ คืออ่านกินไว้เลยอ่านกินไว้เลยว่าจะทำให้ลุงพลเป็นฆาตกรให้ได้ เพราะตัวเองอ่ามันมีแรงจูงใจที่ต้องได้เงินสิบล้าน นะครับ ผมว่าตรงนี้แหละมันเป็นแรง อะไรบางอย่างที่ทำให้ลุงพลยิ่งไม่รับความเป็นธรรมมากยิ่งขึ้น นะฮะผมว่ามีส่วนแน่นอนนะครับโดยที่ยังไม่รู้ว่าเออลุงพลจะมีเงินสิบล้านให้ไหมเนี่ยแต่จะเอาอ่ะ แล้วก็ขู่ว่า จะทำให้ไม่มีฝาบ้านอีก จะทำให้ไม่เหลือฝาบ้านฝาบ้านฝาบ้านมันย้ำอย่างนี้เนี่ย นะครับ แต่คนอย่างลุงพลไม่กลัว ไม่รับสารภาพ จะขอต่อสู้ในชั้นศาล ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา นะนั่นแหละครับนะจนเราต้องบอกว่า คดีนี้ ใครบ้าง ที่จะต้องรับผิดชอบ ใครบ้างที่ต้องรับผิดชอบในคดีนี้ เพราะว่ามันมันห่างจากความเป็นจริงเหลือเกิน มันห่างจากความเป็นจริง นะครับว่าลุงพลเนี่ย ไม่เกี่ยวข้องเลย คุณนรินทร์ก็ไม่เกี่ยวข้อง ลุงพลก็ไม่เกี่ยวข้อง ไอ้คนที่จะใส่ร้ายมาจับขอหมายจับทั้งสองคนเนี่ยไม่เกี่ยวข้องเลย นะฮะนี่คือเรื่องจริง นะครับ เพราะว่า เราติดตามเรื่องนี้มายาวนานจนมั่นใจแล้ว นะครับพฤติกรรมลุงพลไม่เป็นคนชั่วร้ายแน่นอน นะครับ นะนั่นก็คือ กรณีคุณนรินทร์นะครับที่ผมนำมาให้เห็นให้ฟังว่าน่าสงสารแก มันคงฝังใจของแกไปอีกยาวนานครับที่ระบบระบบ ระบบ ระบบเนี้ยมันฆ่าเขา ระบบกล่าวหาใส่ร้ายมันฆ่าคนคนหนึ่งไปจากสังคม ให้เขาต้องไม่มีใครอีกเลยไม่เหลือใครอีกเลย แล้ว ทวงคืนความยุติธรรมไม่ได้ ทวงคืนความยุติธรรมไม่ได้ถ้าคุณจะไปร้องให้ตำรวจ หัวหน้าพนักงาน ผู้บังคับบัญชา ลงมาตรวจ วินัย การทำไม่ชอบการสืบไม่ชอบเนี่ย ผมว่าเรื่องนี้มันยาก เรื่องนี้มันยาก เมื่อมันยากแล้วก็เด็กชาวบ้านหรือหลายคนเขาก็บอกว่า ถ้าเจออย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นเวรกรรม เป็นเวรกรรมของคนเหล่านั้นเลย นี่นี่ดูแล้วฟังมันง่ายมันง่ายมากนะ คือไม่ต้องมีความรับผิดชอบอ่ะ มันเปิดทางให้ใครหรือเปล่าว่าจะทำอะไรก็ได้ไม่ต้องมีความรับผิดชอบ ผมว่าข้อนี้ต้องแก้ไขนะ มันต้องให้ฟ้องได้สิมันต้องมีทุนเออมันต้องมีการถ่วงดุล ต้องมีการถ่วงดุลกัน นะฮะ ใครต้องกดหัวใจรัวๆครับกดหัวใจรัวๆฮะ นะครับอันนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ตลกมากนะครับ เป็นเรื่องที่ตลกมากนะครับ สวัสดีครับคุณพิสมัยครับคุณสายฟ้าฟาดจ้า คุณนิคุณนิตยายันทูลสวัสดีครับผมนะครับ นะครับคุณ ประสิทธิ์นะครับผมนะครับ คุณประมูลนะครับผมนะครับ คุณลุล่าชาแนลโอไม่เห็นนานในลุล่าชาแนลนะครับข่าวดังนครปฐมมีการ สาวโยงอิทธิพลสีเทา ในพื้นที่คล้ายๆกันวงการสีกากีประเด็นแบบนี้ โดนฟอก แน่นอนลุงพลมีแนวโน้มได้รับความยุติธรรมค่ะ โอ้ขอบคุณมากครับจริงๆนะ เออผมผมไม่เข้าใจ ขบวนการนี้เหมือนกันว่าทำไม มันมีอะไรเหรอ คุณจึงไม่เปิดเผยเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งที่คนจะได้รับ รับโทษเนี่ย เขาไม่มีสิทธิ์ได้รับรู้อะไรเลยอ่ะ หรือ เอาเป็นว่า ในคดีนี้ไม่มีประจักษ์พยานแต่ยังดันให้คนให้ลุงพลแกเป็นคนร้าย แต่คนที่ไม่แต่คนอีกกลุ่มหนึ่งน่ะ มีข้อครหามีพิรุธเต็มไปหมด ไม่มีการสรุปเลยนะครับใครรู้บ้างว่าแต่ละคนเขาเขาสรุปยังไงฮะ เช่น ข้อเท็จจริงเป็นยังไงสอบสวนเป็นยังไง เรียกไปสอบสวนจับผิดจับผิดฝั่งนู้นไหมจับผิดฝั่งนู้นไหมพูดผิดพูดถูกโป๊ะแตกโป๊ะแล้วโป๊ะอีกเนี่ย ไม่สนใจฮะเอาง่ายๆเลยครับที่ผมไม่รู้ว่าคนคนนี้ คนคิดเนี่ย เอาอะไรมาคิด คือมันยุ่งยากมากเปลี่ยนเวลาน้องหายเลยพอเปลี่ยนใหม่ เรื่องที่เกิดก่อนเนี่ย ก็เป็นเรื่อง โมฆะก็คือถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็โยงให้เด็กมาหายใหม่ คือสังคมไทยนี่ก็แปลกครับ ไม่ไม่ติติงเลย หรือกลัว เอาความคิดมันเกิดเรื่องจริงแล้วก็คนในสามบ้านวิ่งตาเหลือกจริงๆพยายามที่จะออกห่างในเวลานั้นจริงๆพอเอาเข้าจริงๆครับ มันสามารถ คดีแบบเนี้ยมันสามารถยกเลิก ยกเลิกเวลาน้องหายใหม่ได้ เมื่อยกเลิกเวลาน้องหายปุ๊บ คนทั้งหมดก็สบายครับ เพราะว่าจะจะตีความว่าในเวลาที่ลุงพลไปรับพระน่ะ ไม่เกี่ยวกับพวกเขานะ อย่ามาสนใจพวกฉันนะ อย่ามาอยากรู้พวกฉันนะพวกฉันไม่เกี่ยวแล้วนะเพราะว่าสำนวนบอกว่าน้องลุงพลไปไปรับพระหนุนไปไปอุ้มเด็ก แล้วก็ปัด เรื่องทั้งหมดทิ้งหมดเลย ไม่เอาเลยไม่พูดถึงเลย จะไปดึงดันในเวลา ที่ลุงพลไปรับพระขึ้นไปเลย เอาง่ายๆเอาง่ายๆเลยเอาง่ายๆอย่างนี้เลย แต่ คนติดตามเรื่องนี้มายาวนานก่อนที่ตำรวจจะเข้าไปสอบสวนสืบสวน มีนักข่าวไปสัมภาษณ์คนเต็มไปหมด ผมก็ไม่เข้าใจว่าพวกคุณ กลัวน้อยหน้า จึงไม่ ขอความร่วมมือ นะครับสื่อต่างๆที่เข้าไปรับรู้ข้อมูลเนี่ย นะมาให้ปากนำอะไร มาให้ดูหน่อยมาตรวจสอบกันหน่อย ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มีคลิปมีวิดีโอเต็มไปหมดทำไมไม่เชิญเขามา ถูกต้องไหมนะครับ อันนี้ก็ประหลาดดีนะครับ ตอนนี้ไม่รู้เป็นเวรเป็นกรรมนะวงการสีกากีฮะเรียกว่าเน่าแล้วเน่าอีกนะครับ แต่ละเน่านี่ สายหัวครับไม่ใช่ระดับ นายดาบนายอะไร จ่าสิบจ่าอะไรไม่ใช่ครับ ไปอยู่ หัวหัวผู้บังคับบัญชาหนึ่ง นะครับ ก็ขอให้ บิ๊กโจ๊กนะครับก็จัดการสะสางคนชั่วๆให้ออกไปซะ อย่าย้ายครับ เวลาคุณจะย้ายใครไปเนี่ยไปถาม ประชาชนแถบนั้นหน่อยว่าเขาเอาไหม ต่อไปต้องใช้วิธีการนี้ ประชาธิปไตยเลย จะย้ายคนที่มีประวัติแบบเนี้ยแล้วย้ายไป ย้ายเข้ากรุได้ครับย้ายเข้ากรุได้ แต่อย่าย้ายไปสภ.หรือสน.อื่น ดูดูเหมือนจะดูถูกประชาชนมากไป ข้าราชการแล้วมันยังไง ทำผิดแล้ว ไม่มีสิทธิ์ไล่ออกละให้ออกเลย ถ้ามันจงครึ่งจงครึ่งนี้ก็ให้ออกไปเลย นะครับ เขาคงไม่มาฟ้องพวกคุณหรอกเขาคงฟ้องไม่ได้นะครับ ให้ประชาชน นะครับ ตัดสินเอาเองนะครับ นะฮะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยนะขอบคุณนะฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกท่านนะฮะ ก็ยังไม่ถึงสองร้อยนะครับวันนี้นะฮะ ยังไม่ถึงสองร้อยเลยนะครับ ก็สู้ต่อไปนะครับนะฮะตอนนี้เวลาสี่สิบห้านาสี่สิบห้านาทีแล้วนะครับ นะครับส่วนเรื่อง ต่างๆเดี๋ยวขอฟังตอนสี่ทุ่มนะครับขอบคุณมากนะครับนะในเรื่องนี้เนาะ มันมีแต่เรื่องเศร้าๆเหลือเวลาอีก อ่าสี่สิบหก เหลือเวลาอีกสี่สิบหกวันนะครับ เหลือเวลาอีกสี่สิบหกวันนะครับวันที่ ความจริงจะปรากฏบนโลก ว่าคดีหนึ่งดังที่สุดในประเทศหนึ่ง ไปเอาคนที่ไม่เกี่ยวข้อง นะครับมาเป็นคนร้ายสมมติอย่างเงี้ยอาจจะตีเรื่องไปยาวเรื่องตีเรื่องไปใหญ่เลย นะครับตีเรื่องไปใหญ่เลยแน่นอนนะครับ ใกล้ๆวันแล้วก็มาดูว่าใครจะเดินทางไปเนาะนะผมว่าคึกคักอีกแน่นอน คึกคักอีกแน่นอนนะครับนะฮะ นะครับสวัสดีครับรอบห้องครับคุณสายฟ้าฟาดบอกนะคุณเฟิร์สเฟิร์สคุณต่างดาวนะครับผมนะครับแม่ดุษฎีสปาชแนลนะครับผมนะครับขอบคุณคุณแม่นะครับ นะฮะคุณจันนะฮะ นะครับคุณวานีคุณวิชยา คุณชุบ คุณชุบ ปริผลปริผลนะฮะ อ่านผิดขออภัยเนาะนะครับผมนะครับ คุณบุญลือนะครับสิครับผมนะครับ อย่าลืมนะครับ สินค้าต่างๆนะครับที่แอดมดนะ ได้ประชาสัมพันธ์ไปนะครับต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจ ในการสั่งซื้อสินค้านะครับขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจอาจารย์นะครับ ได้สี่ร้อยสิบสี่ <laughs> นะสี่ สี่ร้อยสิบสี่นะครับต้องขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับ